สวัสดีเช้าวันที่ 2 สิงหาคม 2567 ค่ะ เช้าวันฝนตกนะทุกคน วันนี้เห็นคันนี้นะ เป็นตัวรถรุ่นหัวเดี่ยวนะคะ 4x4 3.0S ค่ะ 2024 นะ คันนี้เมื่อกี้ดูข้อมูลแล้วเป็นยูโร 4 ค่ะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 720,000 นะ กับสีขาวไซบีเรียนไว้สำหรับคันนี้นะคะเห็นแล้วก็เลยอดไม่ได้ที่จะถ่ายมาให้ทุกท่านได้ตรวจรับชมกันนะคะ สำหรับคันนี้เขามีการตกแต่งพิเศษตัวรอบคันนะคะ แต่งสไตล์ออฟโรดแต่ล้อยังคงเป็นล้อเดิมนะคะ ลูกค้าจะเอาไปใส่เองนะ แต่งแบบนี้ก็ถือว่าหล่อออฟโรดไปอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับ Spark 4x4 3.0S เอาไว้ให้ลูกค้าที่อยู่ทางบ้านได้ตรวจรับชมกัน เอาไว้เป็นแนวในการแต่งรถนะคะ อีกสักคันหนึ่งว่าจะออกรถสักคันอยากแต่งแบบไหนเอาคันนี้ไว้เป็นแนวด้วยนะคะ คันนี้เป็นยูโร 4 ค่ะ ถ้ายูโร 5 ราคาจะเพิ่มขึ้นไปอีก 20,000 นะ อันนี้ยูโร 4 ราคา 720,000 ถ้ายูโร 5 ราคาก็จะอยู่ที่ 740,000 นั่นเองกับสีขาว รุ่นนี้มีให้เลือก 3 สีเหมือนเดิมนะคะ ก็คือจะมีสีขาว สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีเทาแลมโบค่ะ ซึ่งถ้าบรอนซ์เงินแล้วก็เทาแลมโบราคาก็จะเพิ่มไปอีก 7,000 บาทนั่นเองค่ะ ตัวนี้ใส่เพิ่มเติมในส่วนของคิ้วล้อปักหมุดขนาด 6 นิ้วนะคะ แบบนี้ทางเราก็มีตกแต่งเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ ใส่นะคะบันไดข้างนะคะ เป็นแบบตะแกรง ออฟโรดแบบนี้นะใส่เพิ่มเติมเบ้ามือจับสีดำถือว่าเข้ากันได้อย่างลงตัวมากๆ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ใส่เพิ่มเติม กันชนท้ายแบบออฟโรดนั่นเองนะคะ แต่งแบบนี้สไตล์แบบนี้ทางปีใหม่นะคะ ก็ทำนะสนใจก็สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้นะกับหัวเดี่ยว 4x4 3.0S แต่สำหรับคันนี้ก็คือล้อยังคงเป็นล้อเดิมอยู่แต่ถ้าไปใส่ ล้อแม็กแต่งหล่อสไตล์ออฟโรดก็จะหล่อเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะคะ ตัวนี้ด้านหน้าใหม่หมดเลยนะคะ ด้านหน้ากระจังหน้า เป็นสีดำนะสำหรับเกรด S นะคะ ดีไซน์ใหม่ช่องระบายลมมีขนาดใหญ่ช่วยในเรื่องการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้น ไฟหน้ายังคงเป็นหลอด multi-reflector อยู่นะคะ ก็กันชนหน้านะคะ ด้านข้างซ้ายขวา air curtain นะคะ ปกติจะเป็นรูช่องระบายอากาศ แต่ถ้าใส่คิ้วล้อมันจะมีการบดบังไปนะคะ ก็ไปคิดวิเคราะห์พิจารณาดูอีกทีหนึ่ง แต่สวยใส่แล้วสวยนะคะ กับปิดช่องระบายอากาศตรงนี้ก็ ลองไปคิดอีกทีหนึ่งติดดีไหมนะคะ แต่ติดก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากคันนี้ไว้ให้ทุกท่านได้คิดวิเคราะห์พิจารณาอีกสักคันหนึ่งแล้วกันนะคะ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาปีใหม่ค่ะ ที่ ID Line PWEMN1579 หรือโทร 0953388994 4 ค่ะ Facebook ส่วนตัวค่ะ เซลปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงราย by เซลปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากคันนี้ไว้ก่อนสนใจก็ทักหรือโทรเข้ามาได้เลย ก็ ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงค่ะ บ๊ายบาย แล้วก็เดี๋ยววันนี้มีภารกิจเดี๋ยวคันนี้ไปตรวจโครงที่ขนส่งให้ลูกค้า รอส่งมอบนะคะ FC จากเมืองน่านนะ ไปละบ๊ายบายจ้า